จะร้องไปกันทุกคนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ทุกคนก็ทำกันได้ดีนะ คุณได้ยินเสียงพวกคุณหรือเปล่าตอนร้องเมื่อกี้ ไม่ได้ยินนะฮะ
เออ
ได้ยิน ไม่ได้ยิน
ได้ยิน
ถามสิบคนสิบคำตอบ เอางี้ ลองร้องหนึ่งทีไปล่ะ แล้วคุณฟังเสียงพวกคุณนะ ว่าคุณสุดยอดมาก อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้ และลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกด้านหลังกำลังกินแรง รักฉัน สักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอ เสีย ใจ นั่นคือเสียงของพวกคุณเลย